สวัสดีค่ะ แวะมาไลฟ์นะคะ อยู่ในเพจของธีรพรคลินิกค่ะไม่ได้เจอกันนานมากคิดถึงจังเลยค่ะ ต้องบอกว่าได้พาตาสวยๆของคุณหมอนะคะ ไปทำภารกิจเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ วันนี้แวะเข้ามาที่ธีรพรก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะคะ ว่าทำตามาปีกว่าๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หลับตาให้ดูค่ะ ลืมตา คือต้องบอกว่าแทบไม่เห็นรอยแล้วเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ความเท่าของชั้นตาเนี่ยก็คือยังแบบคือเท่าแบบเป๊ะมาก ไม่ว่าจะติดขนตาหรือไม่ติดขนตาเนี่ยมันก็ยังแบบคือใช้ชีวิตง่ายมากๆ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณหมอและทีมแพทย์ทุกคนยังไงนะคะ อันนี้คือแบบว่ามันมัน Amazing มากจริงๆ แล้วแพนอะเดินทางเยอะมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะไปที่ไหนหลายๆประเทศนะบอกว่าเกือบทั่วโลกนะคะ ทุกคนจะบอกว่า ดูดูที่แพนทำตามาใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าอยากจะมาเจอคุณหมอจังเลย คุณหมอชลธิศคุณหมอขันตินะคะ แล้วก็ทีมแพทย์ทุกคนเนี่ย คือเขาเขาบอกว่าอุ้ยทำไมแบบตาสวยจังเลย แล้วก็ดูดูแบบเป็นธรรมชาติ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนทุกคนแบบ เป็นไฮไลท์ดอกจันเลยอะว่าทำแล้วก็อยากอยากยังคงเป็นเราที่ดูดูสวยขึ้นดู bright ขึ้นดูสดใสขึ้นนะคะ ก็เลยแบบโอ้ดีใจจังเลย แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่า มาทำกับคุณหมออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาเราก็ได้เห็นเลยว่าเขาแบบคือไปใช้ชีวิตง่ายขึ้นยิ่งคนที่อยู่เมืองนอกเงี้ยกลับมาเพื่อที่จะมาทำตาแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตคือคือง่ายไม่ว่าจะแต่งหน้ามากน้อยออกงานอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบตายแล้วโชคดีจังเลย แล้วก็ได้เจอแฟนๆของคุณหมอนะคะ คนที่รักคุณหมอแล้วก็รักธีรพรเนี่ยจริงๆหลากหลายที่ทั่วโลกหลายประเทศมากๆจริงๆ วันนี้ก็เลยแวะกลับมาให้คุณหมอ check up กันนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้แต่งหน้าไปทำงานมานะคะ ก็ค่อนข้าง เรียกว่าเต็มพอสมควร หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยแพนทำตาเหรอ อันนี้แอบบอกเลยว่าหลายคนไม่รู้ว่าแพนทำตามาค่ะ confirm ที่ธีรพรคลินิกนะคะ คุณหมอชลธิศคุณหมอขันตินะคะ แล้วก็ทีมแพทย์อีกหลายหลายคนเลยที่ช่วยกันดูแลนะคะ ไม่ใช่แค่มาถึงปุ๊บทำเลยนะ ต้องบอกว่ามาถึงเราต้องมีให้คุณหมอมาดูก่อนมาประเมินก่อนว่าตาเราเป็นแบบไหนเคสแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ความยากง่ายอันนี้ก็แตกต่างกันอีกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่เดิมที่เคยเป็นมา คนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เราก็เหมือนเห็นเรามานานไม่เห็นเรามีปัญหาอะไร มีค่ะ นี่ พามพาม <laughs> คือจริงๆแล้ว เป็นเป็นตาที่ พอจะมีชั้นอยู่บ้าง แต่ว่าสองข้างอ่ะไม่เท่ากัน อันนี้คือสมัยเด็กในวัยเรียนนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบเรียวๆ อ่ะ อันนี้เห็นชัดหน่อย ตอนนี้ตอนเอ่อ ประมาณช่วงม.ปลายค่ะ คือมัน คือชั้นตามันมันแทบจะไม่มีเลย มันมีแบบน้อยๆมากอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะโผล่มาบางวันที่แบบตาบวมบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบ เออ แต่ในใจแพนว่าคงเหมือนหลายๆคนที่ก็พยายามที่จะโอเค เข้าใจในรูปหน้าเราสิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็อ่ะก็อยู่กับมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ปรับเอา วิธีแก้ปัญหาของแพนก็คือ ติดเทปสิคะ นี่ ยอมใจนะหารูปมาให้ได้นะนี่ทีมงานคุณภาพนะคะ ติดเทปค่ะ ติดเทปใสๆคือเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะยอมรับกับการใช้ชีวิตของเราด้วยตามแบบนี้เนาะก็เลยลองติดเทปดูก็โอ้โหเรียนรู้กับการติดเทปอยู่นานมากติดเทปใช้ชีวิตแล้วก็ถ่ายละครค่ะย้อนกลับไปดูตอนหลังเนี่ยอาจจะเห็นว่าหลายๆเรื่องนี่คือแบบเห็นสกอตเทปติดอยู่เลยถึงแม้จะ ติดขนตาไม่ติดขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีเทปอยู่ด้วยตลอดคือกลายเป็นสิ่งที่เรามั่นใจก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็ มันก็เท่ากันไปเองโดยปริยาย นี่แต่มันก็จะยังมีความชันที่มันมันรู้มันไม่เสมอค่ะ อันนี้คือหลังจากที่ติดเทปมันก็จะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอาจจะอยู่สัก ห้าหกวันเสร็จมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนี่มันจะมีรอย แบบนี้ แล้ววันที่ตัดสินใจมาทำที่ธีรพรคลินิกนะคะกลับมาหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่านี่ไม้จิ้มฟันวิเศษนี่แค่ลากปึ๊บนิดเดียวเนี่ย ชั้นมันจะเท่ากันเลยมันจะยกหางตาขึ้นเลยมันจะดูไบรท์ขึ้นจะดูแบบอ่อนเยาว์ขึ้นคุณหมอใช้คำนี้มาหลอกล่อค่ะเราก็แบบอืมแต่กลัวมากในใจแต่แต่ก็ตัดสินใจค่ะที่จะลองเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ดูซึ่งพออย่างที่บอกว่าพอลองทำแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าทำตาไม่ใช่แค่เพื่อความสวยแล้วปรากฏว่าเจอว่าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะ คือแปลว่าเราอาจจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเจอไฟเจอแสงด้วยการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เหมือนตาสองข้างเรามันไม่เท่ากันแล้วคือเราก็พยายามถึงว่าว่าทำไมติดเทปเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเพราะว่าอ๋อเรากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนี่เองคุณหมอก็เลยจะต้องแบบ แก้ปัญหาให้อะไรเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าการทำตาสองชั้นไม่ใช่แค่เรื่องความสวยอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันเพราะถ้าปล่อยไว้ยาวๆหนังตาเรามันก็จะห้อยลงมาเรื่อยๆปิดตาลงมาเรื่อยๆวันที่ทำตาเสร็จรู้เลยว่าอ๋อ ชีวิตมันสดใสมากมันแบบคือมันมันสว่างขึ้นมันไบรท์ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยอันนี้คือแพนในวัย สามสิบต้นๆกล้าพูดสามสิบต้นๆเรายังรู้สึกแบบนี้ว่าการทำตาสองชั้นมันทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการใช้ชีวิตง่ายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปดูคนในวัยหกสิบค่ะคุณแม่ก็มีผลลัพธ์ที่แบบ เก๋ไก๋มากเพราะว่าแม่เองก็ เหมือนกับยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นติดสกอตเทปมาเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้พอคุณแม่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงลองทำดูนะคะไม่ใช่แค่ตาอย่างเดียวนะแต่คุณแม่ facelock ด้วยแล้วเป็นยังไงค่ะเชิญคุณแม่ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
นี่แฟนๆธีรพรจากทั่วประเทศทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลกเลยนะคะคุณโดมค่ะ
ทั่วโลกจริงๆไปที่ไหนก็เจอเนาะคุณแม่
ใช่ คุณแม่เนี่ยตอบคำถามไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะพุ่งตรงมาเลย แล้วมาจ้องหน้าแม่ใช่ไหมคะ
เออจริงค่ะ
เหมือนกับอยากจะพูดอะไร เรื่องหน้าแม่แต่กลัวแม่อายไงใช่ไหมเรื่องที่แม่มา facelock เนี่ย ทุกคนจะบอกว่า สวยอ่ะนะแล้วก็ค่อยๆขยับพูดว่าเป็นยังไงบ้างธีรพรอยากมาอยากมาเจอคุณหมอเนาะ
อืมอืมอืม จริงซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นแม่หลับตาให้ดูนิดนึงนะคะอันนี้คือขนาดว่าไม่ได้ทาตาเยอะนะคะทาทามาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้ทาตาเยอะที่ที่เห็นในนี้เป็นเป็นรอยของของเอ่ออายแชโดว์เนาะตั้งแต่เช้าแล้ว
อือหือ
แต่จริงๆเนี่ยแทบไม่เห็นแล้วเพราะเก็บ ก่อนที่คุณแม่ทำอ่ะ ตาเริ่มจะลงเนื้อหนังตาเนี่ยมันก็คือคล้อยลงมาตามตามวัย
ใช่ค่ะ
เออ
มองเห็นอะไรบางทีก็จะมี ไอ้นั่นนิดๆใช่
ไม่ชัดใช่ไหม แล้วแม่ก็เลยต้องติดสกอตเทปเหมือนแพนเนี่ยแหละอ่า
ใช่ ใช่ ลูก
แล้วเดี๋ยวนี้พอพอแม่ทำปุ๊บเนี่ย มันก็เลยคือเหมือนมันยกทุกอย่างขึ้นหมด
ทุกอย่างง่ายขึ้นชีวิตง่ายขึ้น
ตอนนี้ต้องขอเอาขนตาที่หางออกนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะเอาเลยค่ะ
นี่
นี่นะคะ ดีมากเลยแล้วก็หน้าก็เป็นบล็อกเลยนะคะเวลาถ่ายรูป
แล้วตอนที่ เป๊ะมาก
เป๊ะอ่าเออโอ้ยคนชอบถามว่าเห็นในรูปนี่บอกว่าโอ้ยคนนี้ใครเนี่ยใช่ไหมจะชมว่าสวยแต่พอบอกว่าอายุหกสิบกว่าว้ายตายแล้ว <laughs> ฉัน
นี่ไม่ธรรมดา
คือ คือถ่ายรูปสวยมากเพราะว่าหน้าเราถูก ไอ้นั่นมาแล้วอ่ะเออถูกบล็อกใหม่มา
จริง ตอนแรกเขาพูดอีกทีว่ากลัวมากกลัวกลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะไม่เหมือนเดิมกลัวการที่ไม่ดูเป็นธรรมชาติซึ่งแพรว่าหลายๆคนรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแม้กระทั่งคุณพ่อก็ก็กลัวแบบนี้เหมือนกันตอนที่แม่จะทำ
กลัวจะไม่ได้แม่คนเดิมกลับมาเออเออ
<laughs> กลัวจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่าพอเรามาทำปุ๊บ คือวันแรกพันจำได้เลยแล้วแม่ออกมายังคงยิ้มอยู่เลยไม่เหมือนคนที่ผ่านการแบบว่าโอเค facelock หรือทำอะไรแบบนี้มาเนาะคุณหมอยกขึ้นมาตรงนี้แล้วก็พอทำทำ facelock ก่อนผ่านไปสักประมาณกี่เท่าไหร่คะถึงทำตา
โอ้ก็หลายเดือนอยู่เนาะ
สำหรับแพนว่าสำหรับหมายถึงว่าคนที่มีมีอายุหน่อยเนาะคุณหมอก็จะแนะนำให้ทำ
ใช่
facelock อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็จะมีความคล้อยตามตามวัยก็ยกขึ้นมาก่อนนิดนึงคราวนี้จะทำตาหรือเปล่าเพราะว่าพอยกปุ๊บเนี่ยตามันก็ยกขึ้นไปอยู่แล้ว
ให้เข้าที่ก่อน ใช่ ใช่ ใช
แต่คราวนี้เนี่ยจะต้องทำตาสองชั้นเพิ่มขึ้นไหมคุณหมอก็จะมาประเมินอีกทีหนึ่งว่าเราควรจะเป็นแบบไหนมากน้อยแค่ไหนซึ่งของแม่ก็ประมาณปีกว่าพอๆกับแพนเหมือนกัน
่ มากน้อยแค่ไหน ที่ทำมาแล้วเนาะใช่ใช่
ที่ทำมาล่วงหน้ากว่าแพนไปประมาณเกือบสามเดือนด้วยค่ะ
ปีกว่าค่ะแม่ทำก่อน
ใช่ แล้วพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็เริ่มเข้าที่เข้าที่เรื่อยๆเริ่มปรับตัวกับกับใบหน้าที่ดูกระชับขึ้น
ใบหน้าใช่ไม่ใช่ใบหน้าใหม่นะคะก็เป็น
อ่า หน้าเดิมที่ตึงขึ้น
หน้าเนี่ย คือสวยในแบบ
ค่ะ
ของธีรพรละ
อ่าใช่แล้วก็ไปติดขนตาก็ทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันมันก็ดูดูดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเออ
อ่า ใช่ค่ะไม่งั้นปกติตื่นมาในแต่ละวันมีแต่ความกังวลว่าเอ๊ะวันนี้ฉันออกไปฉัน
จริง
ตาฉันจะทำยังไงเอ่อผิวที่หน้าที่เอ่อหย่อนคล้อยนะตรงนี้อีกนะคะตรงนี้นะคะก็คล้อยมาหมดเลยตอนนี้เราก็เก็บ
อืม เออเรียบร้อยค่ะก็เป็นเอ่อวัยสามสิบกว่าและหกสิบนิดๆนะคะที่ที่เราก็สวยมั่นใจในวัยของเรา
เรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วเรา
สวยสมวัยเราก็ยังเป็นวัยเราอยู่เนี่ยแหละแต่เราก็จะมีความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าเพราะว่าหน้าเราได้เข้าเข้าล็อกเข้ารอยเนาะลูกเนาะ
เออใช่ จริง จริงจะถ่ายรูปก็สวย จะเป็นยูทูบเบอร์ก็มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
จะพูดจะไปไหนเนี่ยก็ก็มีแต่เขาเรียกความสุข
ใช่
พอเรามั่นใจปุ๊บความสุขมันก็จะออกมานะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คนเนี่ยกำลังกำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะมาทำที่ธีรพรคลินิกเนี่ย แต่เอ่อติดนู่นมี
อืม
condition ต่างๆมากมาย
นี่มันต้องมันต้องมันต้องธีรพรเท่านั้นน่ะบอกได้คำเดียว
ต้องธีรพร
พูดถึงหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจอยู่วันนี้มี
เลยเนาะ อ๋อ
ค่ะ
ลูกค้าที่มาทำนะคะ บอกว่าดูคลิปของน้องแพนที่เป็นกล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงใช่ไหมคะคุณลูกค้าอยู่ข้างล่างเดี๋ยวให้พี่แพนลงไปเซอร์ไพรส์
อ่า ค่ะ โอ
โอ้มาแล้วเหรอ้ลูกค้า
ใช่ค่ะคุณลูกค้ามาทำเพราะว่า
แล้ววันนี้คุณลูกค้าทำเสร็จแล้วเหรอคะ
คุณลูกค้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยว
ทำเสร็จแล้วโอ้
เดี๋ยวเอาไลฟ์สดตามไป
อ่า
เอาไลฟ์สดไป
เลยดีกว่าเอาไลฟ์
เออไปไปไป
ดูกันเลยอ่ะไป
สดตาม
ไปไปเจอ
ไปไป
จะได้ไปดู
ไปไป
react ของลูกค้า
ไป โอ้ยตายแล้ว
คุณลูกค้าให้เราไปดูได้ใช่ไหม
คุณลูกค้าเราไปดูได้
จริง
โอ
คุณลูกค้ายินดี้ค่ะ
แล้วคือธีรพรต้องบอกเลยว่าพอตอนที่ทำออกมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกแปลกใจตรงที่คุณหมอบอกว่าแต่งหน้าเลย หมอบอกว่าให้แต่งหน้าได้เลย
อ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ที่แม่รู้สึกว่ามันมันทำให้เราแบบ เราชอบมากเพราะเราเป็นสายสายแบบว่าออกกำลังกายอ่ะคือทำทำตาที่นี่ทำอะไรที่เนี่ยต้องออกกำลังตลอดนะเขาเรียกว่าเราต้อง
ค่ะ เออหมอบอกว่าอย่านอนเยอะ
ห้ามนอนนะคะต้องเดินต้อง active ตลอดเวลานะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้อง
อ้าว
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่อ๋อโอเคขอไปด้วยนะคะ
น้อง ไม่ใช่
เดี๋ยวไปเจอข้างล่างโอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะ ด้านนี้เลย
ทางเราก็เซอร์ไพรส์ เล่าต่อว่าเพราะคุณหมอบอกว่าก่อนทำนะก็ให้เราออกกำลังกายเลยนะเดินให้ร่างกายมันปรับตัวแล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำได้อีกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ ตึงตังตึงตังตึงตัง ที่นี่คึกคักเหลือเกิน
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
คึกคักเหลือเกิน
พอไม่เจอได้แล้วนะคะ
คุณลูกค้าใช่คุณลูกค้าขอเจอน้องแพนนิดนึงเดี๋ยว
อ๋อ ได้ใช่ไหมคนไหนอะ
น้องแพนมาหานะคะ
คุณลูกค้าคุณลูกค้าคะ
To you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday โอ้ ย อืม
happy birthday to you.
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ผ่านเพจไปด้วยเลยค่ะขอบคุณนะคะ เราจะสวดไปพร้อมๆกันค่ะนี่ธีรพร นะคะ
ก็ Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณมากเลยที่ไว้ใจธีรพร แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวธีรพรนะคะ
ค่ะ
ก็ทุกคนก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รักคุณแพนเค้กมากเลย
โอ้ยขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณที่ให้ให้ความสวยค่ะ ให้ความมั่นใจแล้วก็ดูแลทุกๆคนค่ะ เราไปไหนก็จะได้ยินแต่ชื่อธีรพรจริงๆต้องบอกว่าทั่วหลาย ๆ ประเทศที่ไป ก็ดีใจแทนคุณหมอและทีมแพทย์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่
สบายดีสิจ้า
ที่เขาเรียกว่าไงดี
อืม
ให้สิ่งดีๆ ให้ความให้ความสุขกับกับทุกๆคนเสมอค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แง่ ส่งมอบส่งมอบแตกก่อน <laughs> คุณลูกค้าค่ะล่ะคุณลูกค้าค่ะ ได้เลยค่ะ โอเค ได้เลยค่ะ วันนี้ก็
แต่ว่าวันนี้ธีรพรทำสำเร็จไหมคะ
วันนี้ธีรพรทำสำเร็จค่ะ ไม่ได้เจอคุณลูกค้าค่ะ แต่ได้เจอคุณหมอนะคะ เลยแวะมาอัปเดตว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันรอบหน้าต่อไป ฝากติดตามกิจกรรมต่างๆ ของธีรพรคลินิกด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจรีบเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ